สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะ บทที่ 4 เทพมังกรขาว และสาวกสีทองคำขาว ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆครึ้ม เกิดเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบไม่หยุดหย่อน พายุฝนกระโชกแรง เบื้องล่างคือท้องทะเลที่ปั่นป่วนสุดลูกหูลูกตาเอ๋ไม่ชอบมิตินี้เลยค่ะ เชียร์บ่นด้วยเสียงน่าระอา ระหว่างเดินหน้าไปท่ามกลางพายุด้วยสกายบอร์ด ทีโอไร่บาเรียป้องกันพายุฝน เลยช่วยไม่ให้เปียกปอนทั้งตัวทว่าฮาจิเมะกับทีโอก็เหนื่อยหน่ายเช่นกัน นี่เป็นมิติที่ 4 แล้ว สงสัยว่านี่จะเป็นการกลั่นแกล้งจริงๆสิเนอะมั้งนะ ที่นี่เป็นอาณาเขตของหมอนั่น คงจะเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้ หลังแยกกับพวกจิซุคุ พวกฮาจิเมะก็เคลื่อนย้ายจากหอนาฬิกาในเมืองร้างไปมิติถัดไป และเดินทางไปถึงมิติที่ 3 แล้ว ครั้งแรกเจอโลกที่พื้นดินกับท้องฟ้ากับตาลปัตรแรงโน้มถ่วงแปรปรวนเป็นจุดๆ วัตถุต่างๆบินว่อนไปข้างบน ข้างล่าง ซ้ายขวา หากพูดให้ชัดเจน แห่งที่ 2 คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะ พื้นที่ใต้ดินที่กว้างใหญ่และซับซ้อนเหมือนเขาวงกตมีรูปปั้นจำนวนเหลือคณานับตกแต่งอยู่อย่างเป็นระเบียบ นอกจากจะมีมนุษย์ มาร อมนุษย์แล้ว ยังมีคนแคระยักษ์ สัตว์อสูรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งมีชีวิตตัวใหญ่ยักษ์รูปร่างประหลาดที่ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า แห่งที่ 3 คือห้องสมุดชั้นวางหนังสือขนาดใหญ่ สร้างเป็นเขาวงกตในพื้นที่สีขาวที่ไม่มีท้องฟ้าหรือพื้นดิน แถมมีหนังสือทุกภาษาและทุกปก อ๋อ ที่มีแต่ศัตรูดูยุ่งยากเหลือเกิน ก็เป็นการกลั่นแกล้งด้วยสินะคะ เชียร์ตบมือป้าเหมือนเข้าใจ ในมิติที่ฟ้าดินกับตาลปัตรพวกเขาถูกจู่โจมด้วยฝูงอะไรบางอย่าง ที่มีรูปร่างเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ซึ่งหน้าตาคล้ายเครื่องจักรมากกว่าสิ่งมีชีวิต แต่ไม่รู้ทั้งวัสดุและโครงสร้าง มันมีความสามารถแทรกแซงแรงโน้มถ่วง แถมเคลื่อนไหวและเปิดฉากสู้กลางอากาศ เหมือนเครื่องบินขับไล่ที่โจมตีเข้ามาเป็นฝูง ฮาจิเมะใช้อังเนียวแกนยิงร่วงทุกตัว ในมิติใต้ดินที่มีรูปปั้น ก็มีรูปปั้นเคลื่อนไหวเข้ามาโจมตีตามที่คาด ฮาจิเมะจึงใช้อังเนียวแกนยิงปลิวทุกตัว ในมิติห้องสมุดเขาวงกตหนังสือโจมตีโดยใช้เวทมนต์หรืออัญเชิญสิ่งมีชีวิต ฮาจิเมะจึงใช้อังเนียวแกนเผาหนังสือทุกเล่ม แต่ป่วนไม่ได้สักนิดเลยเนอะอักนีจังโชว์ฟอร์มโดดเด่น ส่วนพวกเราไร้ประโยชน์จังนะคะ เปลืองกระสุนดีกว่า ให้พวกเธอเปลืองพลังสิ เพราะเตรียมไว้จนแม้แต่ตัวเองยังคิดว่าเยอะเกินไป ฮาจิเมะตรวจสอบจุดหมายปลายทางด้วยเข็มทิศก่อนจะยักไหล่พวกฮาจิเมะไม่เดินทางเหนือเมฆเพราะมีศัตรูที่ดูยุ่งยากประจำ มิตินี้บินว่อนอยู่มากมาย พวกมันไม่ลงมาต่ำกว่าเมฆครึ้ม ฉะนั้นแค่ระวังพายุฝนและฟ้าผ่าก็จะเดินทางภายในพายุได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าจะมีข้อยกเว้นสำหรับทุกสิ่ง หูกระต่ายของเชียร์กระดิกตอบสนอง จังหวะหนึ่งให้หลัง ฮาจิเมะกับทีโอก็เงยหน้ามองเหนือศีรษะ ทันใดนั้น เสียงร้องเหมือนข่วนกระจกก็ดังก้องกังวาน เมฆครึ้มถูกกวนเป็นเกลียว และมังกรบินยักษ์ก็ลงมาจากตรงนั้น มันกระพือปีกทะลุผ่านเมฆครึ้มเหมือนกระสุน จากนั้นก็จู่โจมลงมาใส่พวกฮาจิเมะ ฮาจิเมะหยิบอักนีออแกนออกมาในชั่วพริบตาเดียว ก่อนหน้านั้นเอง ไม่ยอมหรอกค่ะ เชียร์ตะโกน เธอเอาลูกเหล็กขนาดใหญ่เต็มไม้เต็มมือจากคลังสมบัติออกมาสู่ความว่างเปล่า ก่อนจะถือวิลเล่ดิวเกนและบิดตัวท่อนบนจนถึงขีดสุดแล้วเหวี่ยงแบบสุดวงแขน จากนั้นลูกเหล็กที่มีมวลมหาศาลมากกว่าหน้าตา ด้วยการบีบอัดก็พุ่งตรงขึ้นข้างบน ทั้งเสียงและความเร็วตอนตีออกไป ต่างก็เหมือนกระสุนอย่างแท้จริง กระสุนพลังมนุษย์อันน่าเหลือเชื่อนั้นพุ่งเข้าใส่ท้องของศัตรูที่กางปีกและยื่นขาออกมาข้างหน้าเหมือนนกอินทรีกำลังจะจับเหยื่อแล้วปะทะเข้าอย่างจัง เสียงเนื้อโดนทุบเละอย่างน่าสยดสยอง และได้ยินเสียงแห่งความทรมานดังก้องไปทั่ว แม้มังกรบินจะมีขนาดตัว 40 เมตร แถมเมื่อรวมความยาวของปีกสองข้างเข้าไปแล้ว ก็น่าจะประมาณ 250 เมตร แต่การอัดท้องด้วยลูกเหล็กก็ยังได้ผล มันสายไปสายมาก่อนจะหงายร่วงลงสู่ท้องทะเลปั่นป่วน เฮ้อเฮ้อคราวนี้ฉันเร็วกว่านะคะ ไม่ยอมหรอกค่ะ นี่หมายถึงไม่ยอมให้ฉันทำหรอแหม ร่างกายปวดจนทนไม่ไหวแล้วนี่คะ เป็นพวกบ้าสงครามหรือไงฮะ ชีทเมดทำให้ร่างกายร้อนเผา ร้อนเป็นไฟเลยค่ะ ไม่ได้ให้ผลแบบนั้นสักหน่อย ทีโอไปตามมองทั้งสองคนที่พูดเล่นติดตลกกัน ก่อนจะปล่อยพลังลมหายใจมังกรไปข้างล่าง เหมือนว่างพอดี จังหวะที่มังกรบินตกทะเล สัตว์อสูรในทะเลก็ดูเหมือนฝูงปลาคาร์ฟที่ได้อาหาร แล้วหนึ่งในนั้นก็เข้ามาโจมตี เกิดพายุน้ำขึ้นเหนือทะเล จากนั้นหัวฉลามยักษ์ที่น่าจะมีขนาด 30 เมตร ก็พุ่งขึ้นมาตามพายุนั้น แต่มันโดนพลังลมหายใจที่หนาเท่าแขนเจาะทะลุไปอย่างง่ายดาย แถมพลังลมหายใจที่ยิงออกมาในแนวขวาง ก็ตัดผ่าร่างยักษ์ไปทางหางและครีบจนขาดเป็นสองท่อน เห็นปากแผลที่เหมือนโดนตัดด้วยความร้อน แล้วฉลามยักษ์ก็ร่วงกลับลงสู่ทะเล พร้อมกับพายุน้ำที่สลายหายไป ทีโอพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในขณะที่สัตว์อสูรตัวอื่นกำลังรุมก้อนเนื้อที่ถูกผ่าเป็นสองท่อน ที่จริง อุ่นเครื่องสักหน่อยก็ดีเนอะ การต่อสู้ในสภาพเพิ่ม status ขึ้นเท่าตัว ด้วยสร้อยคอยกระดับกับชีทเมดรวมถึงอยากทดสอบเทคนิคใหม่ที่ทำได้เพราะเรื่องนั้นในการต่อสู้จริง เป็นความเห็นที่สมเหตุสมผลจริง เข้าใจความรู้สึกที่อยากจะเดินหน้าไปเร็วๆหรอก ไม่ได้ร้อนรนสักหน่อย งั้นดื้อถูกโยนไปโยนมาตามต่างมิติอย่างนี้ ท่านสามีก็พิจารณาความเป็นไปได้ ที่จะต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้ ตลอดไปใช่ไหมล่ะ ฮาจิเมะเป็นคนพูดเอง ที่นี่คือแดนเทพ อาณาเขตของเอฮิโตะ ต่อให้หาประตูเคลื่อนย้ายเจอ แต่หากเทพเจ้าเป็นผู้เลือกจุดหมายปลายทาง ก็มีความเป็นไปได้ที่จะไปไม่ถึงตัวยูเอแถมฮาจิเมะอยู่ในอาวเวอร์คริสตัลมาตลอด แม้ความจริงจะผ่านไปเพียง 3 วัน แต่จากมุมของฮาจิเมะเขาเตรียมตัวอยู่เกือบ1 เดือน ในพื้นที่ที่เวลาเดินเชื่องช้า ฮาจิเมะต้องการยูเอยิ่งกว่าใคร และไม่ได้เจอนานยิ่งกว่าใคร หากเจอทางอ้อมกว่าจะมาถึงที่นี่ เขาก็น่าจะรู้สึกร้อนรนและหงุดหงิด ความรู้สึกที่ทีโอกังวล อันที่จริงเป็นการกลัวเกินเหตุ ขอบใจที่เป็นห่วง แต่ไม่มีทางจะเป็นอย่างนั้นหรอกนะ หมายความว่ายังไง เอฮิโตะไม่มีความคิดอย่างความจำเป็นหรือตรรกะ มีแค่ความสนุกเท่านั้น แม้จะเร่งรีบไปข้างหน้า แต่น้ำเสียงของฮาจิเมะกลับนิ่งสงบ ถ้าไม่อยากให้ศัตรูมา ก็คงสมเหตุสมผลที่จะระเหเร่ร่อนตลอดไป แต่หมอนั่นไม่มีวันทำอย่างนั้น หมายความว่าอย่างนั้นจะสนุกกว่าสินะ หลักฐานคือการไม่ล็อกประตู ถ้าอยากหยุดก็คงจะปิดประตูเคลื่อนย้ายตั้งแต่แรกสินะคะ อย่างนี้นี่เอง จริงเช่นนั้น เชียร์ตั้งขนหูกระต่ายชูชัน เหมือนรู้สึกโมโห ส่วนทีโอเผยรอยยิ้มเจือน วิธีคิดของเอฮิโตะที่เหมือนตัวป่วนสุดเลวร้าย ช่างเข้าใจได้ง่ายเหลือเกิน ดูเหมือนจะขุ่นเคืองตัวเองมากกว่าที่ไม่ตระหนักถึงเรื่องนั้น พวกเธอสูดหายใจเพื่อเคลียร์สมองให้โล่งแปลว่าการที่ท่านสามีทำลายทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว เป็นเพื่อประกาศในๆว่าไม่คิดจะเล่นกับแกสินะ เฮ้อเฮ้อนิสัยเสียจังเนอะ เอ๊ะ เรื่องนั้นไม่ควรจะจินตนาการสินะคะ นั่นไง ทำนองเหมือนทุกครั้งที่เอฮิโตะเอาเกมกระดานมาแล้วบอกว่าเล่นกันเถอะ เราก็จะกระทืบทำลายมัน ไม่ว่าจะเรียกไปตามมิติหลายแห่ง และเตรียมศัตรูแบบไหนไว้ พวกเขาก็จะพุ่งทะลวงไปตามเส้นทางที่สั้นที่สุดด้วยเข็มทิศ พลางทำลายทุกอุปสรรคไปแบบไม่พูดพร่ำทำเพลง อย่างนี้นี่เอง นี่ไม่ใช่เกมหรืออะไรทั้งนั้น กรณีที่เอฮิโตะสังเกตการฝั่งนี้อยู่ ก็น่าจะเป็นฝ่ายเขาเองที่หงุดหงิด ขืนรอก็มีโอกาสสูงที่จะเซ็งก่อน พวกเขาปรากฏตัว วิธีนี้จึงน่าจะช่วยให้ได้เผชิญหน้ากันเร็วกว่ามาก ไม่ขอเป็นฝ่ายตั้งรับหรอกนะ การโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุด ช่างเป็นวิธีทำที่สมกับเป็นฮาจิเมะเหลือเกิน หมอนั่นปรารถนาให้ฉันที่ดิ้นรนด้วยความหวัง ต้องทุกข์ระทมคร่ำครวญและตายไป ไม่ยอมรับตัวเลือกว่าจะไม่ได้เผชิญหน้ากันแถมถ้าเริ่มไม่สนุกกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าจะใกล้แล้วเนอะนั่นสินะคะคุณยูเอเชียร์ขมวดคิ้วมองไปข้างหน้าเพื่อมองแสงสว่างที่อยู่อีกฟากหนึ่งของโลกเมื่อสลัวที่มองไม่ชัดเพราะพายุฝนเธอคงจะเป็นห่วงยูเอจากใจจริงๆเลยเดี๋ยวก็ถูกจับไว้ในขุมนรกเดี๋ยวก็ถูกจับไว้ในอดีตสุดท้ายก็ถูกเทพชั่วร้ายจับตัวไปอีกทั้งที่เป็นแวมไพร์สุดแกร่งแต่ทำตัวเป็นนางเอกมากเกินไปแล้วนะคะที่ไหนได้เธอกดเคืองต่างหากหูกระต่ายโบกสะบัดทำนองคิดว่าน่าสมเพชเดี๋ยวจะอาจความใจกล้ากับพลังใจให้เข้าที่เข้าทางตั้งแต่ต้นเลยค่ะเฮ้อนั่นสิเนอะชิงตัวกลับมาเมื่อไหร่ต้องเทศนาสักรอบแล้วล่ะการโดนคุณทีโอเทศนาจะสร้างความบอบช้ำมากเกินไปได้โปรดอย่าเลยค่ะใจร้ายไปไหมแม้ฮาจิเมะจะแสดงสีหน้าตึงเครียดมาตลอดแต่บทสนทนาของทั้งสองคนทำให้เขายิ้มเหมือนกันไม่ไหวนั่นคือยูเอเธอคงจะคอยพวกเราโดยเตรียมท่าไม้ตายเพื่อชิงร่างกายคืนไว้สักหนึ่งหรือสองท่าแหละยังไงก็ช่วยเพลาๆหน่อยละกันอะไรกันคะคำพูดเหมือนคุณสามีนั่นน่าหงุดหงิดจังเลยนะคะเธอฉุนเฉียวมากไปนะวิญญาณเจ็บปวดค่ะร่ำร้องว่าอยากต่อสู้เร็วๆท่านสามีเอ๋ยชีตเมดใส่ส่วนประกอบอันตรายไว้จริงๆใช่ไหมฮาจิเมะเบือนสายตาจากเชียร์ที่ควงวิลเล่ดิวเกนเพื่อแสดงความมุ่งมั่นต่อสู้ก่อนจะก้มมองเข็มทิศเสมือนไม่ได้ยินคำถามของทีโอที่หวาดกลัวทีโอกำลังจะถามด้วยสีหน้ากังวลอย่างมากทว่าเธอปิดปากเงียบไปเมื่อเห็นฮาจิเมะหรี่ตาอย่างตึงเครียดและชูกำปั้นขึ้นมาเป็นสัญญาณบอกว่าให้หยุดถูกทำให้หลงทางซะแล้วแฮะหลงหรือเข็มทิศไม่ทำงานหรือเปล่าไม่ใช่นี่คือฮาจิเมะแหงนหน้ามองฟ้าพร้อมเอ่ยเรื่องที่คาดคะเนด้วยสายตาตึงเครียดพายุนี้น่าจะเป็นบาเรียประเภทที่ทำให้พื้นที่วนลูปนะทั้งที่เข้าใกล้ประตูเคลื่อนย้ายอยู่จริงแต่อยู่ดีๆก็ห่างเหมือนการเดินทางที่ผ่านมาถูก reset พวกสัตว์อสูรเหนือเมฆที่มีพลังในระดับเท่าเทียมหรือมากกว่าสัตว์อสูรชั้นล่างสุดของกลุ่มนรกคงไม่ยอมลงมาเพราะพายุนี้แตกต่างจากปกติจะทำยังไงดีคะถ้าเป็นบาเรียก็ต้องมีแก่นแค่หาสิ่งนั้นก็พอเขาใช้เข็มทิศหาสถานที่อื่นสิ่งที่เป็นต้นเหตุของพายุใหญ่นี้อยู่ที่ไหนหรือว่าเจอแล้วล่ะฮาจิเมะมองลงไปข้างล่างด้วยสายตาเย็นเหมือนมีตัวอะไรใหญ่ๆอยู่มันน่าจะเป็นต้นเหตุของพายุนี้แปลว่าเป็นสัตว์อสูรเหรอคะสัตว์อสูรอะไรจะสร้างพายุใหญ่จนแทรกแซงพื้นที่ขนาดนี้ได้ขณะที่เชียร์กับทีโอเพ่งมองสัตว์อสูรที่หลบอยู่ใต้ทะเลฮาจิเมะก็เอาบอลโลหะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1 เมตรจำนวน10 ลูกออกมาสู่ความว่างเปล่าแล้วปล่อยให้ร่วงลงข้างล่างโดยไม่รับเชียร์ทีโอเข้ามาใกล้อีกหน่อยเชียร์กับทีโอทำหน้าบึ้งพลางคิดว่าไม่จริงน่าก่อนจะรีบควบคุมสกายบอร์ดเข้าไปอยู่ข้างๆเขาฮาจิเมะส่งจากเปลี่ยนรูปโบเรสเตทไปอยู่ใต้สกายบอร์ดก่อนจะทำให้เปลี่ยนรูปร่างแล้ว gate ขนาดใหญ่ก็ถูกสร้างขึ้นพร้อมกับตอนที่พื้นผิวทะเลปะทุขึ้นมาเสียงระเบิดดังสนั่นไปถึงในท้องแล้วเสาน้ำแข็งอันยักษ์ก็พุ่งขึ้นมาไอ้น้ำขาคุ้งก่อนจะถูกพัดไปตามพายุการป้องกันระดับพื้นที่ของโอเรสเตทช่วยให้พวกฮาจิเมะไม่โดนผลกระทบเลยสักนิดสภาพเหมือนภูเขาไฟใต้ทะเลปะทุอย่างรุนแรงเมื่อคู่นี้คือระเบิดที่ใส่น้ำมันดินจากขุมนรกไว้ใช่ไหมนะ ถ้าจะไม่ผิดคือที่เรียกว่าระเบิดไอน้ำใช่ไหมคะใช่มีอานุภาพแรงพอจะจัดการสัตว์อสูรส่วนใหญ่ได้แต่ว่า ดูเหมือนจะฆ่าไม่ตายเชียร์กับทีโอเบิกตาโพงคล้ายจะบอกว่าไม่น่าเชื่อทันใดนั้นผิวน้ำทะเลก็เกิดน้ำวนน้ำวนใหญ่ที่ตรงกลางยุบเป็นหลุมใหญ่ถึงขั้นผิดปกติสิ่งมีชีวิตตัวยาวใหญ่มหึมาว่ายอยู่รอบนอกนั้นน่าจะยาวเกิน1,000 เมตรลำตัวหนาเท่าเรือดำน้ำใหญ่แม้จะมองผ่านผิวน้ำก็ยังเห็นเกล็ดโลหะสีดำปกคลุมทั้งตัวและครีบหลังที่เหมือนน้ำเตยทันใดนั้นเองผิวน้ำระเบิดขึ้นอีกครั้งมันแผ่พลังคุกคามอย่างท่วมท้นทำลายสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้จากรากฐานและอัดเข้าไปถึงก้นบึ้งของความกลัวผิวน้ำนูนขึ้นมาเหมือนภูเขาก่อนจะกลายเป็นน้ำตกใหญ่และกลับลงสู่ทะเลแล้วสัตว์ประหลาดก็ชูคอออกมาจากด้านในนั้นหัวเป็นมังกรดวงตามังกรสีแดงเข้มปากที่เรียงรายไปด้วยเขี้ยวสองชั้นขนาดเท่าความสูงของผู้ใหญ่300 เมตรที่ปรากฏออกมาจากผิวน้ำคือร่างมหึมาดังต้นไม้ยักษ์เกล็ดแต่ละแผ่นใหญ่เท่าโลยักษ์ของฮาจิเมะลายสีแดงเข้มปนอยู่ในสีดำที่ดูแข็งเหมือนเส้นเลือดฝอยเหมือนสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลที่โลกเล่าขานกันมาลิเวียธานพวกฮาจิเมะอยู่สูงกว่าแต่หากล่องเรือผ่านมหาสมุทรก็คงจะหลอนนึกว่ามีกำแพงปรากฏมาแน่นอนระดับเดียวกับเจ้าเปิดพิสดารที่เคยต่อสู้ในทะเลตะวันตกไม่สิรู้สึกถึงแรงกดดันยิ่งกว่านั้นอีกค่ะสัตว์ประหลาดสมัยดึกดำบรรพ์สินะหากพิจารณาในแง่ว่าเป็นสัตว์อสูรในแดนเทพจะทำนองสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สิเนอะเลเวลต่างกับศัตรูที่เคยเข้ามาโจมตีหรือว่าที่พวกสัตว์อสูรบนฟ้าจะไม่ลงมาเพราะพายุฝนโหมกระหน่ำเป็นอาณาเขตของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์สายตาของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์จับจ้องพวกฮาจิเมะแบบไม่ละสายตาเอ๊ะมันโกรธมากเลยนะคะใช่เวลาให้มัวแต่พูดที่ไหนจะมาแล้วนะในเวลาเดียวกันกับตอนที่ทีโอเตือนปากของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็อ้ากว้างน้ำทะเลปริมาณมหาศาลถูกบีบอัดอยู่ตรงกลางนั้นด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อทำไมถึงเหมือนกับสัตว์ตัวอื่นล่ะไม่คิดจะเล่นด้วยหรอกนะสายฟ้าสีแดงเข้มเกิดประกายเร็วกว่าเมื่อเชกับทีโอตกใจหันไปมองด้านข้างก็เห็นฮาจิเมะหนีบอาวุธอันยาวใหญ่ไว้ที่สีข้างขวาและใช้มือซ้ายจับคันโยกส่วนบนลำกล้องปืนที่ยาวกว่า4 เมตรไม่สิถ้าดูจากขนาดลำกล้องที่เหมือนปืนใหญ่ของรถถังแล้วควรจะเรียกว่าลำกล้องปืนใหญ่ละมั้งรูปร่างคล้ายชาลาเก้นปืนไรเฟิลซุ่มยิงต่อต้านอาวุธระบบเร่งความเร็วด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ทุกอย่างขยายใหญ่กว่า2 เท่าแถมมีแขนสีข้างกางออกมาจากด้านหลังและแผ่ละลอกขึ้นสีแดงเข้มเพื่อตึงพื้นที่ฉลาก 88 มม ปืนใหญ่ซุ่มยิงระบบเร่งความเร็วด้วยแม่เหล็กไฟฟ้ายอดอาวุธที่ใส่ความเพ้อฝันและจิตวิญญาณของฮาจิเมะปืนใหญ่รางไฟฟ้าที่ใช้กระสุนเจาะเกราะลูกใหญ่ขนาด 88 มม ซึ่งยิงได้แม่นยำกระทั่งเป้าที่ห่างออกไปไม่เกิน10 กิโลเมตรแล้วจังหวะหนึ่งให้หลังเสียงคำรามสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ตัดทะลุผ่านทุกสิ่งก็ถูกปล่อยออกมาแสงสีแดงเข้มเข้าสกัดพลังนั้นทันทีที่เหนี่ยวไกก็เกิดแรงกระแทกจนเชียร์กับทีโอซวนเซอยู่บนสกายบอร์ดจากมุมมองคนภายนอกจะเห็นเป็นเลเซอร์เส้นหนาใหญ่ทั้งคู่สิ่งนั้นปะทะกันอย่างรุนแรงไม่มีเวลาพอให้นึกสงสัยว่าการโจมตีจากสัตว์ศักดิ์สิทธิ์หรืออาวุธจะชนะชั่วพริบตาเดียวสีแดงเข้มก็กลืนกินพลังลมหายใจเข้าไปพลังลมหายใจที่เจาะทะลุได้แม้แต่เหล็กถูกอัดกระจายโดยไม่ทำให้กระสุนเบี่ยงวิถีมิหนำซ้ำยังไม่อาจทำให้อานุภาพถดถอยลงได้อีกด้วยกระสุนลูกใหญ่ตรงเข้าไปในปากของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทะลุด้านในคอและบดขยี้เกล็ดจากบริเวณหลังหัวจากด้านในก่อนจะพุ่งออกไป มันร้องลั่นสุดเสียง นั่นคือเสียงกรีดร้องทรมานที่ปราศจากการข่มขู่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ดิ้นพล่านทรมานจนเลือดเนื้อสากกระเซ็นเชียร์กับทีโอทำหน้าผวาเล็กน้อยเมื่อเห็นอานุภาพของ 88 มม.ที่ยังห่อหุ้มด้วยประกายไฟหนักหน่วงจนเกิดเสียงดังเปี๊ยะๆฮาจิเมะดึงคันโยกที่จับไว้ในมือซ้ายปลอกกระสุนเจาะเกราะอันใหญ่ขนาด 88 มม.ถูกทิ้งออกมาจากนั้นกระสุนนัดต่อไปก็ถูกส่งเข้าไปโดยตรงจากคลังสมบัติดึงคันโยกกลับไปที่เดิมเพื่อบรรจุกระสุนก่อนจะชาร์จในชั่วพริบตาหนึ่งด้วยประกายไฟที่พุ่งพล่านเสียงดังสนั่นเป็นครั้งที่2แม้จะไม่สามารถเล็งหัวที่อาละวาดอย่างรุนแรงได้แต่แสงครั้งที่2ก็ตะพาอากาศและตรงเข้าปะทะลำตัวใกล้ๆผิวทะเลราวกับโดนดูดเข้าหาพิสูจน์แล้วว่าสามารถทำลายเกล็ดแข็งระดับอาสันเชียมของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์จากภายนอกได้เช่นกันเกิดรูใหญ่ขึ้นบนลำตัวพร้อมกับเสียงบดขยี้จากนั้นเลือดเนื้อปริมาณมากและแสงสีแดงเข้มก็พุ่งออกมาจากข้างหลังเสียงกรีดร้องดังลั่นขึ้นเป็นรอบที่2แล้วในที่สุดสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็จมลงไปใต้ทะเลและก็ขอจบตอนที่201เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ